ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอฝนตกลงมาสะสม แล้วดินมันอุ้มน้ำก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าดินสไลด์ลงมา
อืม
คราวนี้ค่ะเกิดเหตุกับถนนสายหลักด้วยถนนทรุดตัวลงไปสิบเมตรพี่ก๊อฟ
โอ้โฮ
และเป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรเลยเส้นทางนี้เนี่ยเวลาที่เราจะขึ้นเหนือนะจากกรุงเทพไปเชียงรายจะต้องผ่านเส้นนี้ตรงบริเวณจังหวัดพะเยาค่ะก่อนถึงมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยประมาณหกกิโลเมตรเท่านั้นเองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองช่วงเช้า
ครับ อุ๊ย
ดูสิโอ้โห
ตกใจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะมันมีภาพที่ก่อนจะเกิดวินาทีที่ถนนมันทรุดตัวมีรถเนี่ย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 รถคันนี้ค่ะมาก่อนที่ถนนจะทรุดตัวตอนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนกันนะรีบออกมาดูแล้วก็รีบวิ่งไปกั้นรถอะค่ะที่จะเข้ามาบริเวณดังกล่าวถ้ามีรถเข้ามาเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ซึ่งการทางชนบทแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีการจัดเบี่ยงเส้นทางไว้เรียบร้อยค่ะ
อ๋อนี่นะ ๆเออ